เพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ November full moon shine ลอยกระทงลอยกระทง and the water high in the local river and the pond ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทง is here and everybody full of cheer we together and we come we march with each กระทง as we push away we play we can see a better day.
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับเด็กหญิงเปรมิการักพันธ์หรือน้องกุ๊บกิ๊บของเรานะคะเป็นคนเก่งจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนิมิตใหม่ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะขออนุญาตสัมภาษณ์น้องกิ๊บนิดนึงเมื่อสักครู่นี้พี่เอได้ยินน้องกุ๊บกิ๊บร้องเพลงภาษาสองภาษาใช่ไหมคะลูก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เป็นภาษาอะไรกับภาษาอะไรคะ
ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษค่ะ
ร้องเพลงลอยกระทงเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยใครสอน
ครูนัทค่ะ
อ๋อคุณครูนัทสอนนะคะต้องปรบมือให้คุณครูนัทด้วยละค่ะเอาละค่ะสำหรั ตอนนี้นะคะ ให้น้องกุ๊บกิ๊บลงไปพักก่อนนะคะลูกขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเอาละค่ะ พบการแสดงน่ารักน่ารักของน้องกุ๊บกิ๊บไปแล้วนะคะ ก่อนที่จะได้พบกับน้องๆ